ติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ
ซ้ายห้องขวาห้องโอ้ย
เณรสติมา
หา ฮะ
ก็มันเรื่องจริงนี่
อะไรกันเนี่ย มีอะไรกันเหรอโยม
ก็คุณนายนี่สิสั่งของแล้วไม่รับผิดชอบ
ฉันไม่รู้เรื่องจะให้รับผิดชอบอะไรล่ะแล้วดูเจ้าออมสินนี่สิซุ่มซ่ามจนเกือบจะชนรถฉันอยู่แล้ว คุณนายนั่นแหละจะชนผม
ไม่รู้แหละ ลือต้องรับผิดชอบนะลือเป็นคนสั่งมาแล้วลืออย่าทำแบบนี้นะ
เอาละทุกคนเงียบก่อน
โอ้ยตาย
ฮะ
เงียบก่อนครับ
เงียบก็ได้แต่ในสติมาต้องตัดสินว่าเรื่องนี้ใครผิดอยู่ๆมาหาเรื่องกันอย่างนี้ฉันไม่ยอมหรอก
ก็เอาสิอ้วก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเนสติมาจะตัดสินยังไง
เอานะครับค่อยๆเล่ามาทีละคนว่าเกิดอะไรขึ้น
คือเรื่องมันไปอย่างนี้นะมาโถเอ้ยฟังอ้วก่อนสิ
คือว่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้
ทีละคนได้ไหมครับ
อ๋อได้งั้นอ้วเล่าก่อน ยายคุณนายเนี่ยโทรไปที่ร้านของอ้วสั่งก๋วยเตี๋ยว50ถุงจะมาเลี้ยงคนวังนี้พออ้วเอามาส่งก็ไม่ยอมรับของบอกไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งได้ยังไงก็อ้วเนี่ยเป็นคนรับโทรศัพท์เอง
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้สั่งแต่บอกว่าไม่ได้สั่ง50ถุงประชุมแม่บ้านทั้งกลุ่มยังไม่ถึง10คนเลย แล้วก็ไม่ใช่วันนี้ด้วย
พอจะเข้าใจแล้วล่ะครับแต่ขออีกทีครับขอรายละเอียดแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ
จะสั่งกี่ถุงวันไหนครับคุณนาย อ๋อค่ะค่ะ
อืม
หมีมีคนสั่งก๋วยเตี๋ยวช่วยจดให้หมาหน่อย หมี
อ๋อ
เร็วๆ
เออใครสั่งกี่ถุงละมะ
โยมหมีเป็นคนจดจำได้หรือเปล่าว่าจดไป50ถุง
ไม่รู้เดตอนนั้นหมีเล่นเกมอยู่ก็ต้องก็เลยไม่ค่อยแน่ใจอ่ะเอ้ย
เอาหมี
แล้วโยมออมสินล่ะมาทำอะไรตรงนี้
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ